ชั้นเชิงสูงนะครับ ครับจัดโอ้ยจัด ไหนเป็นระบบเปิดนะครับ
โอ้โหโดน
ครับแปด ครับสับต้นขา
รอสาดแข้งขวาสวยๆนะครับทางด้านของโทแล้วโอ้โห
โอ้ยคอซ้ายสะดุ้งครับสะดุ้งครับแล้วกดด้วยขวาครับ โอ้ยดักศอกครับแต่อย่าไปโดนของจันนาเจนนะครับครับ
ซ้ายของเพชรโท
มาแบบมวยฝีมือมวยชั้นเชิงสูงนะครับ ครับจัดโอ้ยจัด
ทีเดียวครับรู้เรื่องเลยครับ
โอ้ยกลิ้งไปแล้วครับ
หมัดซ้ายครับ
โอ้เป่าตุ๊กครับนับ6 7รอดไม่รอดครับ แม่หายใจยาวๆครับ22 วินาทีจะเช็คบินได้หรือเปล่าครับจันนาเจน สายโหดจากกัมพูชาเรียบร้อย
โอ้โห โดนไปอีกหนึ่งนับครับ
เอาครับโดนอีกนับหนึ่งลุกไม่ลุกครับ จบเลยครับโอ้โห แบบไหนถึงหล่นครับ
นี่ครับโอ้โหตัดซ้ายไปเต็มๆครับ ทิ้งตัวเลยครับลูกนี้
มุมนี้ครับโอ้โหดูครับ จังหวะยืนกระต่ายขาเดียวด้วยครับ ช้อนขายกแล้วฮุกซ้ายครับ ขายางกันฟันเลยครับแม่ แล้วดูครับ
นี่ครับลูกซ้ำครับ ตัดเข้าไปแม่เจอใบหน้านะครับเจอหมัดขวาก็ไม่ไหวแล้วครับ ซ้ายนี่แค่เติมเต็ม พยายามบวกพยายามสวนนะครับ
โดนซ้ายเข้าไปก่อนครับ ซ้ายตบกระโดงขวาเติมเต็มแล้วกดด้วยซ้ายอีกทีครับ เป่าตุ้มนะครับ ครับจัดโอ้ยจัด
ทีเดียวครับรู้เรื่องเลยครับ
โอ้ยกลิ้งไปแล้วครับ
หมัดซ้ายครับ
โอ้เป่าตุ๊กครับนับ6 7รอดไม่รอดครับ แม่หายใจยาวๆครับ22 วินาทีจะเช็คบินได้หรือเปล่าครับจันนาเจน สายโหดจากกัมพูชาเรียบร้อย
โอ้โห โดนไปอีกหนึ่งนับครับ
เอาครับโดนอีกนับหนึ่งลุกไม่ลุกครับ จบเลยครับโอ้โห แบบไหนถึงหล่นครับ
นี่ครับโอ้โหตัดซ้ายไปเต็มๆครับ ทิ้งตัวเลยครับลูกนี้
มุมนี้ครับโอ้โหดูครับ จังหวะยืนกระต่ายขาเดียวด้วยครับ ช้อนขายกแล้วฮุกซ้ายครับ ขายางกันฟันเลยครับแม่ แล้วดูครับ
นี่ครับลูกซ้ำครับ ตัดเข้าไปแม่เจอใบหน้านะครับเจอหมัดขวาก็ไม่ไหวแล้วครับ ซ้ายนี่แค่เติมเต็ม พยายามบวกพยายามสวนนะครับ
โดนซ้ายเข้าไปก่อนครับ ซ้ายตบกระโดงขวาเติมเต็มแล้วกดด้วยซ้ายอีกทีครับ เป่าตุ๊ก